ก็ออกสิ
จ่ายให้นี่ไปรับที่
กระโปรงสิไม่เรากระโปรงให้พ่อหน่อย
จะไล่ตรงไหน
ก็ไปเรื่อยในห้องนู้นไปติงลี่เสร็จหรือยังเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จยัง
พัดพันคนแล้วครับ
โอ้ยหนาพอคือเหี่ยวแท้จะว่าฟิลเตอร์แบบไรดอก
ไม่เหี่ยวหรอกครับ
เหี่ยวพุ่นอ่ะ
ไม่
เบ้าตาเป็นเบ้าตาตาโป
ไม่เหี่ยวพ่อจะเถียงผม
ตาโปป่านนี้ยังไง
อย่าเถียงผมไม่เหี่ยวคือไม่เหี่ยว
สดอยู่พอตัวแต่น้องที่ว่ากินได้ แก้ว
มันผมเอามามาแล้วผมเอาไว้
แก้วให้แม่ ไม่อยากกินไม่
อ่าเข้ามาพี่น้องฝากกดแชร์ครับฝากกดแชร์เร็วแชร์ไหมพี่น้องแชร์ไหมพอดีเมื่อกี้ เอาเมื่อเช้าพ่อเอาผ้าพันไว้ไหนเนาะ หาอะไรนี่
ไม่บอก
ฟันอะไรจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ที่เก็บฟันที่นี่
ไม่
อ่าซอยกันแชร์พี่น้องคนละแชร์ครับพ่อขอคนละแชร์ครับขอคนละแชร์นะครับ
น้องไม่กินหรอก
ขอคนละแชร์ครับ
ไม่กินกินเลยครับ
นี่พรุ่งนี้ขยี้ ขยี้อันนี้ให้พ่อหน่อยนะ อะไรนะลูก โอ้ใส่นั่งเฉยๆลูก
มันนายฮ้อยเลย
หอยทมินเหรอ
ตอบให้แม่น้อย
ขออนุญาตให้พี่น้องด้วยขออนุญาตพันแขนก่อน ครับเดี๋ยวห้าฟอนบ่ได้ ขออนุญาตพันแขนแป๊บ อ่าคนละแชร์ครับคนละแชร์ครับขอคนละแชร์ก็คือบ่เห็นรูปหัวใจขึ้นคือบ่เห็น รูปแชร์ขึ้นเนาะบาดนี้ อ่าขอคนละแชร์ครับขอคนละแชร์ขอคนละแชร์ครับป้าดพอขึ้นหน้าขาวแต่เครื่องของลูกแม่สมพ่อเพิ่นอยากใส่เครื่องของเพิ่นไล่ พ่อเอานั้นไปใส่เนาะบาทนี่ อ่าขอคนละแชร์ครับขอคนละแชร์นะครับ ขอคนละแชร์ครับ ครับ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  ขอคนละแชร์พี่น้องขอคนละแชร์ครับขอคนละแชร์ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับทั้งหัวใจรัวๆทั้งคนละแชร์ขอบคุณมากครับ เอา บัดนี้พอจะพาย้ายสถานที่ย้ายเวทีครับ ไป เวทีใหญ่บัดนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไป เวทีใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาพี่พัก ขนผลิตภัณฑ์ไปให้พ่อด้วย น้ำพริกแล้วก็ปลาร้า น้ำยำแล้วก็โออิชิ <coughs> ครับมาแล้วครับเอา
นี่เขา
เอา เอาเอาอันนี้ไปตากเอาอันนี้ไปตากอันทางคนเออยังลูกเออไรแล้วแต่ว่ายังพันในนี่
ให้อะไรเหรอ ให้อะไรเหรอครับ โอ้
ครับมา เข้ามาในสตูครับ มาห้องสตูบาทนี่ ครับ อ่าเข้ามาครับซ้ำลูกซ้ำเต่าเพิ่นพร้อมพอพร้อมแต่โดดแล้วแต่ลูกว่าได้พร้อมครับแต่ลูกว่าพร้อมนะครับ อ่าโอเคขอบคุณมากลูก ลูกว่าได้พร้อม พอยันพี่น้อง พอยันพี่น้องเดือก่อนพ่อได้ใจฮ้อน พอเลยสิ มาไล่คุยกับพี่กับน้องก่อนเดี๋ยวพระเอกอ่าพระเอกเขียนคิวกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆเด้อครับกำลังเขียนคิวแต่งหน้าทาปากกันอยู่ครับผมสิ ครับเบิ่งพอเบิ่งพอปัญญาไปก่อนครับเดี๋ยวพระเอกกำลังกำลังสิแล้ว ครับพระเอกกำลังสิแล้วครับ เดี๋ยวฟังพอพญาไปก่อนเดี๋ยววันนี้ฟังพ่อก่อน แต่ว่าก็ ยามใดก็มีแต่พ่อแล้วว่าเปิด แต่ว่ามื้อนี้พ่อลูกมาพ่อก็ดี พ่อก็สิไปคือเก่านั่นล่ะ ครับ แป๊บนึง ครับ
ว่าอะไรเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เสียงเพลง
เอามาเพลงเปิดรายการพ่ออยู่ไหน
iPad อยู่ไหน
เอาอยู่ข้างนอก
ว่าเสียบสัญญาณ
เออเออเออโอ้ยอืมมาสูนมือเจ้าของเถอะเนาะใส่งานกับบ่ได้ อ่ามาเปิดรายการนี่มาเปิดรายการ ครับ อ่าเดี๋ยวสวัสดีพี่น้องย่างเป็นทางการครับเมื่อกี้บ่เป็นทางการ เอาเสื้อตัวนี้เข้าในตู้หน่อยลูก
เสียงพูดอะไรนี่
ครับ ว่าหัน บ่เป็นทางการบัดนี้เป็นทางการแล้วเอาไฟเปิดได้ไหมนี่
ได้
ฮะ เอาเอามาไว้ด้านหลังหน่อยจัดจัดแบล็กหน่อย
อืม
นี่ครับ
อ่ามาแล้วครับนี่คือดาวร้ายครับนี่คือดาวร้ายว่าเป็นพระเอกครับ ครับ มา ครับก้อนสีพ่อครับพระเอกครับพ่อพอพญาก้อนนี่แหละครับครับจังใดมื้อนี้เอาเปิดรายการก้อนก้อนสิว่าอย่างไรครับจังใดก็ขอฝากครับขอฝากน้ำพริกนะครับน้ำพริก น้ำพริกหลายๆอย่าง ของน้ำพริกหัวหน้าน้อยครับน้ำพริกหัวหน้าน้อยครับฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อบ่ว่าจะน้ำพริกแมงดาตาแดงอ่าหรือน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับผมและอ่าปลาร้าบองนะครับแก้วบองบ้านเฮาผู้ใดที่ยังบ่ได้สั่งหรือสั่งแล้วอ่ายังแจกพี่แจกน้องบ่ทันเบิดครับอันนี้ขอความกรุณาสั่งให้หัวหน้าน้อยนะครับทักไปทางเพจหัวหน้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อสามกระปุกสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งครับผมครับสามกระปุกพร้อมส่งนะครับผู้ใดที่เข้ามาใหม่ครับขออ่าความกรุณาซอยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ครอบครัวพ้นลำนะครับผมครอบครัวพ้นลำครับนี่คือน้ำพริกนะครับสามรสนะครับน้ำพริกหัวหน้าน้อยบ่ว่าจะเป็นน้ำน้ำพริกกุ้งเสียบหรือปลาร้าบองนะครับหรือแจ่วบองบ้านเฮาแล้วก็ น้ำพริกแมงดาตาแดงครับขอฝากไว้กับพี่กับน้องด้วยครับทักไปทางเพจหัวหน้าน้อยแล้วพี่น้องเด้อและอันนี้ของลูกสาวครับของลูกสาวนะครับของลูกสาวนะครับของลูกสาวนะคือลูกนุชวีรวันครับขอพี่กับน้องนะครับผมฉะนั้นพี่น้องอยากฟังเพลงใดขอกันเข้ามานะครับลองได้ก็สิได้ก็สิได้ฟังลองบ่ได้ก็สิบ่ได้ฟังนะครับผมแต่กับสิพยายามลองให้ได้นะครับเพราะว่าจะเป็นของหยองหรือติ่งดีอ่ะติ่งดีทักทายแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องผู้มีพระคุณคร
อืม สวัสดีครับ สวัสัดีพระเอกหน้าใหม่ครับ
บ ครับนี่คือติ่งดีครับตอนน้ำหนักเท่าไหร่ลูกน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว
ได้เจ็ดสิบห้าครับ
เท่าไหร่ก่อน
จากแปดสิบสองเลยเจ็ดสิบห้าครับ
อ๋อแสดงว่าลดลงแล้วพี่น้องลดลงแล้วนะครับฉะนั้นอ่าหุ่นกำลังสิดีครับกำลังฟิตกำลัง
ครับ
firm อยู่ครับผมและมื้อนี้เดี๋ยวมีเรื่องเซอร์ไพรส์สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับแต่ตอนนี้อ่าพี่น้องขอไปทางขอมาทางพอแล้วก็ขอไปทางใจเกินร้อยว่าอยากให้น้องได้ไปหาประสบการณ์บนเวทีของอ่าใจเกินร้อยนะครับผมวันนี้พ่อกับบอยก็เลยคุยกันแล้วว่าถ้าหากว่าพี่น้องบ้านเฮาไปหลายพี่น้องบ้านเฮาไปหลายแปลบุญบ้านใจเกินร้อยหลายพ่อกับสิพาน้องไปนะครับนั่นก็คือวันที่สองนะครับวันที่สองนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ไปแล้วกับปูสาธาเลยเด้อครับเด้อครับซึ่งศิลปินมีมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าดอกอ้อทุ่งทองนะครับพระเอกขวัญใจแฟนๆน้องแมนจักรพันธ์นะครับผมและพบกับอ่าหนุ่มน้อยยิ้มชวนมองต้าวหยอง เอล ซี จี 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 ครับผมเมื่อนั้นสิไปซ้ายเอวแบบอ่าขี้ข้านขี้ข้านในพี่น้องในเบิ้งนะครับอ่าเดี๋ยวคอนเทนต์ที่เป็นยังไงนะครับก็รอหัวหน้าเพิ่นอ่าจัดมาครับเอาเพลงที่น้องร้องได้ลูกร้องได้ฉะนั้นพี่น้องเฮาก็ต้องไปกำลังใจใจเกินร้อยนะครับเพื่อวันที่ห้าพี่น้องทั้งใจเกินร้อยก็สิได้มาให้กำลังใจบ้านเฮาคือกันนะครับนี่แหละครับคือบ้านพี่เมืองน้องครับไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพุ่นกินเหล้ามาพี่กินโซจุเนี่ยครับ
ซอยจุ
ซอยจุเออครับนะครับคืออ่าพี่น้องฮักพอแล้วก็ฮักลูกทุกทุกคนนี่แหละคือคือสิ่งที่พ่อต้องการครับก็คือบ้านเฮาเนี่ยก็อยากให้ฮักกันแพงกันคือพ่อบอกเมื่อคืนเนี่ยครับฉะนั้นพี่น้องบ้านเพิ่นก็คือพี่น้องบ้านเฮาครับคนเฮานะครับเกิดมาให้มีความฮักความสามัคคีนะครับเฮาไปไสมาไสเฮาบ่อึดพี่อึดน้องครับเพราะว่าสิ่งที่เฮาต้องการเกิดมาเฮาก็ต้องการกัลยาณมิตรที่ดีนะครับผมฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโอกาสเฮาแล้วครับที่เฮาสิได้พ่อพี่พ่อน้องเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็อ่าตอนนี้ก็ขอสบายดีไปทางพี่น้องสปป.ลาวเด้อสบายดีลูกสบายดีเร็วสบายดี
สบายดี ผมยังว่าใครครับสบาย
ครับผมได้ยินข่าวพี่ว่าพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับก็เข้ามาติดตามลูกเฮาเข้ามากำลังใจลูกเฮานี่หลายคนพอสมควรเอาขณะนี้ตากว่าพี่น้องทางสปป.ลาว